องศาเอาแค่องศาเอานี่พี่โนเอาแค่นี้
โอเค โอเค ได้ เอากลับไปเยอะๆเลยตามนั้นครับลูก พ่อเลพ่อเลทำอะไรครับ
นี่อย่าผัดด้วงสาคูให้ดู
พ่อเลกำลังผัดด้วงนะคะ องศา องศาชอบกินสิ่งนี้นะคะ ด้วงสาคูค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปักใต้นะคะ เราอยู่ที่นครศรีธรรมราชค่ะ พ่อเลกำลังผัดด้วงค่ะ
นี่นี่มาดูมาดูตัวตัวตึงๆ
นี่
แต่บางคนไม่ไม่บางคนก็ไม่ไม่ไม่กล้ากินหรอก
อันนี้สองกิโลนะคะที่ซื้อมาค่ะ แม่ซื้อมาให้นะคะ เป็นด้วงสาคูนะคะ
เราเราจะ
พ่อเลยเอาขึ้นมา เอาตักขึ้นมา
เราจะผัดจนกว่าแบบน้ำนี่มันจะแห้งหมดนะครับ
พ่อเลยตักขึ้นมาใส่ตะหลิวชูขึ้นมาข้างบนหน่อย
นี่นี่นี่
เออ ไม่ไม่ชูขึ้นมา
นี่
นี่นะคะ น้องด้วงนะคะ
ผัดผัดจนกว่าน้ำแห้งนะครับ
ใส่อะไรไปบ้างคะพ่อเลตอน
ไม่มีอะไรเลยมีแต่เกลืออย่างเดียว
อ่า เป็นด้วงสาคูนะคะวิตามินเยอะมาก
แล้วก็ผัดเกลือ ผัดเกลือเฉยๆเลย
ใส่เกลือค่ะ ผัดให้แห้งนะคะพ่อเลบอก ด้วงสาคูค่ะ ด้วงนี้นะคะ ปกติแล้วเขาก็อยู่ตามต้นสาคูที่มันตายแล้วล้มแล้วนะคะ มันก็จะกัดกินตัวต้นสาคูเป็นอาหารค่ะ รสชาติเขาก็จะหอมๆมันๆนะคะ
อืม
น้ององศาชอบกินค่ะ แต่ว่าแม่โอไม่กินนะคะ <laughs> แม่โอไม่กินค่ะ <laughs> แต่น้ององศาชอบค่ะ
คนกินไม่ค่อยเยอะส่วนมากเขาไม่ค่อยกินกัน
ใช่ เดี๋ยวพอผัดเสร็จแล้วแม่โอให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้น้ำยังมีอยู่นะคะ ก็คือพ่อเลจะผัดให้แห้งเลยนะคะ แล้วก็เอาขึ้นเครื่องกลับไปกินกรุงเทพด้วยค่ะ เดี๋ยวดูกันอีกทีค่ะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่รู้จะขึ้นได้ไหมนะ
อ่า
เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองเอาใส่ถุงไปดูไม่รู้จะเอาไป ผ่านด่านตรวจไปได้เปล่า
เดี๋ยวใส่กล่องดีๆ แล้วก็ใส่ไว้ใน กระเป๋าเดินทางค่ะ ว่าน่าจะไปได้อยู่นะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะ เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วแม่โอให้ดูอีกทีเนาะ อันนี้ให้พ่อเลผัดจนแห้งก่อนค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คั่วด้วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปผัดคั่วลงกระทะจนน้ำเขาแห้งนะคะ นี่คั่วแบบบ้านๆเลยค่ะ คั่วที่บ้านๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่แค่เกลือค่ะ ใส่แค่เกลืออย่างเดียวเลยนะคะ ก่อนผัดก็ เอามาค้างคืนไว้ก่อนนะคะ ให้เขาคายความคาวอะไรอย่างนี้ก่อนเนาะ นี่แล้วพอเช้าขึ้นมาก็มาผัดค่ะ ผัดให้แห้งๆเลยใส่เกลืออย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ น้ององศาชอบทานนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะเอากลับบ้านด้วยค่ะ น้องด้วงสาคูนะคะ น้องเป็นด้วงสาคูนะคะ จากนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นไง อร่อยไหมลูก คั่วเสร็จใหม่ๆเป็นไง ไหน ไหนหยิบกินอีกตัวสิ อร่อยไหม คั่วใหม่ๆเลย เยี่ยมไหมครับ ของโปรดน้ององศานะคะ อร่อยกว่าที่กรุงเทพใช่ไหมลูก มันมันกว่าใช่ไหม นี่นะคะ น้ององศาก็ชอบกินค่ะ
ไหนไหนบอกว่าชอบไงตอนอยู่บนรถอะ
อร่อยมากเลย ของชอบน้ององศาค่ะ อีกสักตัวไหมลูก เดี๋ยวแม่โอใส่กล่องแล้วนะ
ทั้งหมดเลย
โอ้ เอากินหมดเลยเหรอ เอากลับหมดนี่เลยเหรอ
ใช่
อยากไว้พี่นีโน่บ้างไหม
องศาเอาแค่องศาเอานี่นี่เอาแค่นี้
โอเค โอเค ได้ เอากลับไปเยอะๆเลย ตามนั้นครับลูก
อร่อยไหมไม่มีประสบการณ์
อันนี้ ผัดอย่างเดียวใช่ไหมผัดอย่างเดียวใช่ไหม
ผัดใส่เกลืออย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่ได้โดนไม่ได้โดนน้ำมัน
ใช่ค่ะ ไม่ได้โดนน้ำมัน
องศา องศาโชว์รีวิวให้ป๊อปแล้วฝนดูหน่อย เอ้า กดไม่ได้ค่ะ โทรศัพท์แป๊บนึงค่ะ โทรศัพท์ค้างธรรมดา
มันก็ค้างแปลว่าเด็ดไม่ดี
ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ดี หล่น
อ่ะ หยิบไหมลูก หยิบไหม
วันหนึ่งไม่รู้กี่สิบรอบ
สอยหยิบไหม
ไม่งั้นหล่น
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บ
ใช่หล่นไอ้นี่ไงไอ้เด็กน้อยเนี่ย ดูเนี่ย
ไปหา อะไรกินกันไหม ที่เธอและฉันจะมีความสุขด้วยกัน เรามองย้อน